สวัสดีครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม เมื่อคืนครับความสนุกสนานมาเยือนที่นี่ครับ ตั้งแต่มื้อแรกครับที่เข้ามาตรงบ้านหลังนี้มีแต่ความสุขไม่ไม่แต่ความม่วนซื่นครับพี่น้อง เราในฐานะคนสร้างบ้านครับ เห็นเจ้าของบ้านหรือว่าญาติมิตรสหายเพิ่นเข้ามาเยี่ยมเยียนแล้วก็มีความสุขกัน เราก็มีความสุขครับ เพราะว่าการสร้างบ้านคือการส่งต่อความสุขสร้างความสุขให้เขาครับ เห็นบ้านหลังนี้มีแต่คนเข้ามาแล้วก็มีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะคือสิ่งที่เราอยากเห็นครับ ทุกหลังครับที่ผมสร้างครับบ่แม่นแต่ว่าบ้านหลังนี้นะครับ เราจะเห็นแบบนี้หมดเลยครับ ถ้าเจ้าของบ้านเขาอยู่แล้วมีความสุขมีเงินมีทองครับ เราก็มีความสุขไปด้วยครับ เห็นเขาเจ้ายิ้มเราก็ยิ้มครับ เห็นเห็นเขามีความสุขร่ำรวยขึ้นแล้วก็ดีใจครับ แต่เมื่อคืนผมได้เห็น เห็นเอ่อที่ที่บ่เคยเห็นครับหนึ่งเห็นเห็นพระเอกร้องเพลงครับพระเอกแล้วก็มาฟ้อนมาม่วนนำเขาครับ แล้วก็แม่น้อยครับ เห็นรอยยิ้มสองคนนี้แบบคือยิ้มกว้างอีหลีครับเลายิ้มกว้างอีหลี ซึ่งผมบ่เคยเห็นมาก่อนครับ เห็นสองคนนี้ครับ ยิ้มกว้างมาก ๆ ครับ เห็นแม่น้อยแล้วหัวเราะด้วยแบบว่า หัวเราะแบบไม่มีกั๊กไม่มีเอ่อบ่ได้อันนี้นะครับ แบบหัวเราะได้สุดๆเอ่อเต็มใบหน้าเลาครับ เราก็ดีใจครับ เพราะว่าคือเอ่อผมย้านเลาเลาซีเรียสกับเอ่อเขาเรียกอะไรนะครับ ไอ้เพราะว่าคือเขายังไม่ได้เตรียมตัวที่จะ ไปนู่นมานี่แบบนี้จั่งซี้นะครับ แกแกยังไม่ได้เตรียมตัวเลยจั่งซี้นะครับ ผมก็ห่วงแกว่าเราจะกดดันจั่งซี้นะครับ แบบว่าไป ไปมาย้านเลาคิดมากจั่งซี้ครับ แต่ว่าเมื่อคืนผมได้เห็นรอยยิ้มของเขาแล้ว ผมมีความอ่าผมมีความสุขนำเขาครับนำเพิ่นครับ เห็นเพิ่นมีความสุขเราก็มีความสุขครับ เห็นรอยยิ้มกว้างๆแบบนี้นะครับ ของลูกค้าที่คนสร้างบ้านอยากอย่างผมนี่ครับ อยากจะเห็นครับจากทุกคนเลยครับ โอ้ม่วนหลายครับพี่น้องหัวเราะท้องแข็งครับผม ก็ได้เห็นอ๋อเบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องความม่วนซื่นโฮแซวครับของบอสโจครับก็กับคณะอ่าข้างข้างข้างคอกวัวบ่ครับ ข้างคอกวัว แต่ว่าคำว่าศิลปินเพิ่นนะครับ อยู่ที่ไหนเขาก็แสดงออกมาได้ครับ ส่งต่อความสุขความม่วนซื่นโฮแซวให้แฟนคลับเพิ่นได้ตลอดครับม่วนหลายครับพี่น้องม่วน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 แรงม่วนคักเลย ยอมรับว่าสนุกที่ดีใจสุดก็คือเห็นพ่อเอกกับแม่หน่อยครับ แกยิ้มกว้างๆแบบยิ้มเต็มใบหน้าครับหัวเราะเต็มใบหน้าครับมื้อนี้เดี๋ยวทีมงานรถตู้เพิ่นก็ต้องออกเดินทางต่อไปแล้วครับ ทีมงานรถตู้เพิ่นก็ เตรียมของนะครับ บ้านเขาก็น่าจะประมาณสองวันครับ ทีมกอก็จะเข้ามาครับงานก็จะเดิน เร็วขึ้นครับผม ไปดูมาว่าด้านในเป็นอะไรทำอะไรกันบ้างครับ นี่ครับ
บอกกันใจว่าเอาวันสิหาไหนจริงๆจัง
น้องๆไปกินข้าวนะครับ นี่น้องๆอ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ คือนี่ครับผมเป็นหมอแคนเหมือนกัน
บอบอบอถนัดครับอาชีพนี้คือสิบรุ่ง อาชีพนี้ไม่รุ่งแน่ๆมัน
เพราะว่าจะเจ้าสิเป่า
บอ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 รุ่งอาชีพนี้ไม่รุ่งแน่ๆมันบ่แม่นข่อย <laughs> เอามาขึ้นต้องขออภัยครับอาชีพหมอแคนก็สิ คือสิบอบอ คือสิบ่รุ่งน่ะ
สำหรับที่นี่แล้ว
ครับ
ข่อยหัวมันอยู่มุม
เดี๋ยวน้องเพิ่นก็กำลังกินข้าวเพิ่นจะ
ผู้ใดรักสายชาติ
เพิ่นจะ
ฮะ
เดินทางต่อครับผม
แต่แม่ยังบ่เคยเห็นเราเต้นเมื่อคืนน่ะยังเห็นจ้ะ
แม่นแม่นเมื่อคืนนี่เห็นแม่หน่อยเต้นแล้วก็เห็นพ่อเอกเรา
นี่ของข่อยมันเป็นแบบ
ยิ้มกว้างๆเอ่อมีความสุขมากเลยครับไอ้ผมได้ไหม
เอ๊ะเอ๊ะ
เห็นเรา สองคน
ไปอ้องก่อยเสีย
อีหยัง
เดี๋ยวปิดวงปิดวงพี่เราก็สิมาใหม่ในงานนี้
อีไงเสื้อมีอันนั้นอยู่ใส่ โมแมนมันมีอีก
นี่ บรรยากาศกินข้าวกินน้ำไปครับ
บ่แม่นเอาไปเผาเหรอ
แม่น้อยมาขึ้นมากะ
ที่ไหนมาพร้อมกันมันมีหลายมีอยู่ชุดสีเขียวน่ะ
แปดผมครับแปด
ทำมาก่อน
กระทบบอกอ๋อครับ
แนวซาแต่
เพราะว่าตอนนั้นมันอยู่ในร่างมันหูว่าผู้ใดเก็บออกไหม
แล้วเพิ่นก็เตรียมของ เตรียมของเก็บของ
เอามาบ่
นะครับพอดีเดินทางครับผม น้องมาคือกินข้าวมาขึ้น ไอ้ก็ฮู้แล้วครับปัตตานีว่าเขาเป็นพระเอก ขาดนะครับฮู้แล้วพระเอกอยู่แถวนี้กับมี่ครับ ขอเอกน้องครูสัก สี่กอลัมน์นะครับไปไปขัดไปขัดไอ้ช่วงอันนี้เพิ่นขึ้นเวทีได้ พ่อเอกบาทที
ลับลับหล่อหล่อหล่อ
หนึ่งแมลงบ่ ครับผมนี่นะคือ บรรยากาศน้องเพิ่นกินข้าวกินน้ำกับเราสิเก็บของกันนะครับพี่น้องเตรียมตัวออกเดินทางแล้วครับ
แล้วบอกของมันอยู่ห้องรถบ่ล่ะ
พ่อเอกนี่ให้ไปเจ็ดชั่วโมง
เสื้อผ้าวันนี้ต้องรถตัวลำมันจะเอาอย่างไปหลาย
ยังบ่ตาย
คลิปนี้พี่น้องขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมครับ
ไปสองสามมือ
ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ
ก็ สิได้กลับมา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับผม
นี่ที่ใส่สิบสองสามสี่สิบห้า
เตรียมของมา